วันนี้เราก็มาดูเรื่องกระทะนะคะ ตัวนี้ตัวแรกก็จะเป็นกระทะเหล็กสองหู ตัวนี้ก่อนจะใช้ก็ต้องไปเผาก่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตามตามร้านอาหารทั่วไปในเมืองไทยก็ใช้กัน แล้วก็จะเป็นในครัวจีนของโรงแรม ที่ผัดไฟแดง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแบบสองหู อันนี้ก็จะเน้นทอด ที่มันใช้น้ำมันเยอะๆ ตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสที่ทำออกมาเลียนแบบกระทะเหล็กนะคะ ก็ไม่ขึ้นสนิม แต่ตัวนี้ราคาจะสูงนิดนึงนะคะทำเลียนแบบกระทะเหล็ก ตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียม ถ้าใช้ตามบ้านนานๆใช้ที หรือว่าตามอบตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ซื้อติดครัวไว้ก็จะใช้ตัวนี้ เพราะตัวนี้สนิมไม่จะไม่ขึ้น แต่ก็ในในตูดมันก็จะเป็นงานโรงงานก็จะมีรอยปะเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันสองหูก็จะมีตัวนี้แล้วก็ตัวใหญ่กว่านี้ ก็จะเป็นครัวสตาฟหรือว่าอบต ตัวนี้ก็จะเป็นกระทะสแตนเลสที่กลุ่มที่ว่าเขาใช้ตามไอเตาแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเทฟลอน ทั่วไปที่ใช้ตามแม่เหล็กเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ถ้าเราจะใช้อะไรกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้า หรือว่าใช้ อะไรพวกนี้ควรจะอ่าน detail รายละเอียดให้ดีก่อน เพราะว่าบางอย่างก็ไม่สามารถจะใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะคะ มันต้องให้แม่เหล็กดูดติด แต่ตัวที่โชว์นี่เป็นของอิตาลี ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่ากันไฟอะค่ะ ไม่ให้มันลาม ตัวนี้ก็จะเป็นกระทะใหญ่ของอลูมิเนียม พวกอบตแม่บ้านอะไรพวกนี้เขาก็จะใช้ จะเป็นเนื้ออลูมิเนียมปัดปัดเงา เนื้อค่อนข้างจะก็โอเคแต่แตกง่ายหน่อย กว่าเหล็ก อันนี้จะเป็นกระทะเหล็ก เหล็กหล่อขนาดใหญ่นะคะ น้ำหนักจะค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ไม่ไปประกอบอาหารโดยตรง ส่วนใหญ่จะใช้พวกกวนเกาลัด กวนกาแฟหรือว่าบางคนก็ลูกค้าบางคนก็ไปทำ น้ำพุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำหนักจะค่อนข้างเยอะ อันนี้กระทะโรตี ตัวอย่างนี้มันเป็นสนิมแต่จริงๆมันก็ขัดได้นะคะ เราถึงไม่ค่อยสต็อกมาก เพราะว่าถ้าเกิดอย่างพวกนี้เราคือต้องรอสั่งจากโรงงาน อันนี้ก็จะเป็นกระทะ อ่า อันนี้อลูมิเนียมแบบแบน ทอดพวกซาลาเปาน้ำ อันนี้ก็จะเป็นกระทะ อันนี้กระทะปาท่องโก๋ เหมือนกันก็คือมันเป็นเหล็กม้วนขอบสนิมมันขึ้นได้ แต่ว่าก็คือมีวิธีการขัดเหมือนกัน ก็ตัวนี้ก็จะเปลืองน้ำมันน้อยนะคะ แล้วก็ขนาดก็จะตามเส้นผ่าศูนย์กลาง สอบถามเพิ่มเติม email หรือว่า โทรศัพท์มาถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ